หนึ่งมื้อกินเจหมื่นชีวิตรอดตาย ศาลเจ้าพระซัมโปเก็งห้วยยอด ขอเชิญร่วมงานประเพณีถือศีลกินเจ พระซัมโปก๋ง เนื่องในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันคล้ายวันเทวสมภพขององค์พระซัมโปก๋ง ทางคณะกรรมการศาลเจ้าจึงได้กำหนดให้มีพิธีถือศีลกินเจ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกำหนดการดังนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนเช้าเวลา เก้านาฬิกา พิธียกเสาเต็งโก ตอนกลางคืนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พิธีรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกา พิธีเลี้ยงทหารพระ วันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนกลางคืนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พิธีแต่งตั๋วเหรียญเหี้ยนไท้เปี๋ย ชมการเชิดสิงโตจากศาลเจ้าเต้าบ้อเก็ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี และมังกรกวางตุ้ง วันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนเช้าเวลา แปดนาฬิกา พิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกโปรดสาธุชนในเขตเทศบาลตำบลห้วยยอด พร้อมคณะสิงโตจากศาลเจ้าเต้าบ้อเก็ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มังกรกวางตุ้ง และคณะนางรำ ตอนบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกา พิธีเลี้ยงทหารพระ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนกลางคืน พิธีลุยไฟโก้ยโว้ย รับปีมังกรทองและชมมโนรา วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกา พิธีเลี้ยงทหารพระ ตอนกลางคืน พิธีส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในงานจัดให้มีพิธีสวดมนต์ตอนเช้า เวลา หกนาฬิกา ตอนเย็นเวลา สิบเก้านาฬิกา ทางศาลเจ้ารับลงทะเบียนผูกปิ่นโต และลงชื่อบุคคลกินเจตลอดงาน พร้อมมีความยินดีต้อนรับศาลเจ้าทุกๆศาลเจ้า คณะกรรมการศาลเจ้าทุกๆศาลเจ้า รวมทั้งคณะร่างทรงจากทุกๆศาลเจ้า ด้วยไมตรีจิตยิ่ง ละเว้นด้วยการให้ชีวิตคือทานอันยิ่งใหญ่ งดเว้นเนื้อสัตว์ แต่งกายด้วยชุดขาว ทำจิตใจให้ขาวผ่องบริสุทธิ์ กับงานประเพณีถือศีลกินเจ วันคล้ายวันเทวสมภพขององค์พระซัมโปก๋ง ณ ศาลเจ้าพระซัมโปเก็งห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง
波罗揭谛娑婆来耶萨婆诃，安世颠多曼陀来观陀耶萨婆诃。